มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แขกคำผกาโดนเจ้าของร้านน้ำพริกดัง เชิญออกจากร้านกลางรายการสดค่ะ กลายเป็นเรื่องราวขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่ 1 นะคะ เมื่อรายการโค้ชแขกที่เผยแพร่ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะดำเนินรายการโดยคำผกาและก็โรซี่นะคะ ซึ่งทำรายการสดเดินทางไปเช็คอิน ร้านในตำนาน ร้านพริกแกงแห่งบางลำพูค่ะ โดยพบว่าเมื่อทั้งสองคนเดินทางเข้ามาในร้านนะคะ เจ้าของร้านซึ่งเป็นหญิงสูงวัย ได้ถามหาแขกคำผกา และแจ้งพิธีกรทั้งสองคนนะคะว่า ต้องขอโทษด้วย ป้าไม่เคยดูรายการของหนู ต้องขอโทษอย่างรุนแรง เพราะป้าเองไม่มีโอกาสได้เข้าไปดู อย่างไรก็ตาม ป้าขอดูรายการก่อนแล้วค่อยมาสัมภาษณ์ แล้วจะติดต่อกลับไป ขณะที่แขกคำผกาได้ตอบกลับว่ารายการของเราติดต่อมาล่วงหน้าถึง 1 เดือนนะคะ และคุณป้าอนุญาตแล้ว ตอนหลังคุณป้ารู้ว่าแขกเป็นเสื้อแดง คุณป้าก็เลยไม่อนุญาตให้แขกมาถ่าย รู้ไว้ว่าร้านนี้ไม่ต้อนรับคนรักประชาธิปไตย โดยเมื่อออกจากร้านนะคะ แขกคำผกาได้ย้ำว่า น้ำพริกร้านดังกล่าวอร่อยมากจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าจะไม่ต้อนรับคนเสื้อแดง แม้ว่าจะติดต่อมาล่วงหน้าถึงเดือนแล้วก็ตาม ซึ่งแขกได้ทราบมาบ้างว่าเจ้าของร้านมีทัศนคติทางการเมืองอย่างไร แต่คิดว่าจะวางเรื่องของการเมืองไว้ก่อน เพราะว่าน้ำพริกร้านดังกล่าวอร่อยมาก และก็ได้รับอนุญาตแล้วด้วย จึงอยากมาทำความรู้จักแล้วก็ขายของเท่านั้นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ